สวัสดีค่ะ คุณนายประดิษฐ์กลับมาแล้วฮาโลวีนมาจ้า วันนี้มาสอนทำเบนโตะฮาโลวีนกัน เริ่มต้นกันด้วยที่สแปมนะคะ เป็นอาหารที่ขยะแต่ว่าอร่อยนะคะ แล้วก็จะทำให้ไตของท่านนั้นพังนะคะ แต่ว่าเราก็นานๆกินทีเนาะนะคะ อร่อยจุดนี้ก็ใช้สแปมนะคะ ไปซื้อมาเอามาหั่นนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะ คือวันนี้เราจะทำโอเบนโตะเนี่ยก็จะใช้แค่2ชิ้นก็พอแล้วนะคะ ซึ่งเบนโตะอันนี้นะบอกเลยว่าเป็นของ PR นะคะ เราก็จะทำให้ลูก ส่วนพวกนี้เราก็หั่นๆๆไปนะคะ แล้วก็เอาไป จี่ในกระทะนะคะ เราก็ใช้ไฟสัก อ่อนๆนิดนึงนะ ค่อนข้างไปทางกลางๆ จะบอกว่าเวลาที่จี่อ่ะ คือแกเคยมาญี่ปุ่นแล้วมันจะมี Family Mart นะ มันเคยทำไอ้สแปมแบบเนี้ย แต่แม่งไม่เอาไปทอด จะบอกว่าไม่อร่อย ฉันโกรธมากที่มันไม่เอาไปทอดก่อน เพราะว่าสแปมที่ดีที่อร่อยคือต้องเอาไปทอดก่อนค่ะ อันนี้ก็คือ ไอ้ส่วนที่เหลือเนาะ เราก็ทำการดับโยะมันนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้กินวันอื่นนะ เพราะว่าจะทำแค่เบนโตะเนี่ย เช็ดซะหน่อย ทำความสะอาดนะคะ เขียงของเรา แล้วก็มา กลับด้านกันนิดนึง โอเค หั่นไซส์ประมาณนี้นะ จะบอกว่าฉันน่ะทำใส่เบนโตะให้ลูกแค่2อัน ส่วนอีกอันนึงก็คือฉันกินเองเป็นอาหารเช้า นี่ทำตอนเช้าเนี่ย เราก็ ระหว่างที่รอไอ้ตัว สแปม อ้าว ก็พักโฆษณากันสักนิดนึงนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดยข้าววรรณภพ ข้าวเติมวิตามิน B1 B2 B3 และธาตุเหล็ก หุงได้เลยไม่ต้องล้าง เป็นสปอนเซอร์ของเพจเราเองนะคะ สนับสนุนกันสิคะทุกคน ขอบคุณค่ะ อ่ะ กลับมานะคะ เราก็เอาข้าวใส่ลงไปค่ะ แปะลงไปฟาบเข้าไปนะคะ แล้วก็ จับให้มันเป็นก้อนๆค่ะ ก็คือเราอ่ะจะต้องทำไซส์ให้มัน เท่ากันกับไอตัวขนาดของสแปมนะคะ คือปกติเนี่ย ถ้าเราทำเบนโตะเนาะ คนญี่ปุ่นอ่ะ เขาก็จะ ปั้นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม แต่เราก็นี่นะคะ เอา <chuckles> แม่งเท่าเปล่าวะ อะไรอย่างงี้ ก็เอาไซส์ตูดมาเทียบเลยทีเดียวเชียวนะคะ ว่ามันเข้าได้หรือเปล่า นี่ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ถ้าปกติคนญี่ปุ่นเขาจะทำเป็นสามเหลี่ยมเนาะ แต่เราก็วันนี้เป็นสแปมนะคะ เราก็เลยทำเป็นสี่เหลี่ยม เราก็ทำการ ปั้นข้าวไว้เลย 2อัน จากนั้นอันนี้นะคะ เป็น กล่องข้าวของลูกเราเอง นี่ เอามาเทียบเนี่ย เขาเรียกว่าเอามาทดลองดูก่อนว่า เอ้ย มัน <tsk> ทำมันเนี่ย อยากจะเอาตูดมาอีกอีห่า เอ้ย ตลกนะเราเนี่ย แล้วก็ยัดเข้าไปนะคะ อ่ะ โอเค ได้2อัน เราก็เริ่มมีการแบบดีไซน์ในหัวแล้วว่า อ่ะ ฉันจะเอาข้าวไว้ตรงนี้ แล้วฉันจะเอาอะไรไว้ตรงไหน คือเบสิกก็คือแบบ มันก็จะมีข้าว แล้วก็มีตัวเนื้อใช่ป่ะ แล้วก็มีผัก มีมะเขือเทศ อะไรเงี้ย ที่เขาจะแบบใส่กันหลักๆเนาะ แล้วก็ไอ้ถ้วยเนี่ย ฉันก็ซื้อมาจากร้าน100เยนนะ มันก็ น่ารักอะ ร้าน 100 เยนอะ ซื้อ ๆ ไปเถอะ เอามาใส่ให้มันแบบเอาไว้ถ่ายรูปลง Social นู่นนี่นั่น ชีวิตมันก็อย่างงี้แหละค่ะ ต้องมีติด Social กันบ้างนิดหน่อย อะ ไปเอาสแปมเมื่อกี้เนี่ย ที่ทอดเสร็จแล้วให้มัน ไม่ต้องให้มันไหม้มากนะ ให้มันแค่แบบกรุบกรอบแล้วก็หอมๆ อันนี้ก็คือเอามาปั้นทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางทีอะแก ข้าวอะมันก็ใหญ่เกินไปกว่าตัวขนาดสแปมเห็นเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบางทีถ้ามันเยอะเกินไปเราก็สามารถเอาออกได้นะคะ อันนี้เราก็เอาสาหร่ายเนาะมาห่อแบบนี้ นี่ง่ายดาย นี่แอบข้าวเยอะไปหน่อยนะเนี่ย นี่ฉันดึงข้าวออกไปแล้วนะ แล้วก็ใส่แรปเข้าไป แล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรอะ จัดทรงมันอะ ให้มันแบบดี ๆ อีกรอบหนึ่งอะค่ะ อา ดะ ย จะยัดเข้าไปอีกสักรอบหนึ่ง แหม มันไม่มั่นใจ มันไม่มั่นใจ กลัวใส่ไม่ได้ <chuckles> เพื่อความชัวร์นะ เออ นี่กูเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเปล่าเนี่ย หลังจากนั้น นี่ค่ะ ป๊าบเข้าไป ชีสจ้ะ ชีสแผ่นนะคะ จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีชีสแผ่น 2 แบบนะคะ ก็คือแบบที่มัน เอาไว้วางบนขนมปังมันจะละลายง่ายหน่อยนะคะ ก็อย่าเอาแบบนั้นมาเวลาทำเบนโตะ เพราะว่าเดี๋ยวมันละลาย ให้ใช้ชีสที่มันแบบเอาไว้ใส่พวกแซนด์วิชนะคะ มันก็จะแข็งหน่อย เราก็เนี่ยเอามาตัดเป็นแผ่น ๆ ชิ้น ๆ อย่างงี้ ฟีลแบบมัมมี่มัมใจ ก็วางเข้าไป แป๊ะ 3 ชิ้นพอแล้ว ๆ ๆ แล้วก็อันนี้นะคะมันเป็นที่กดชีสเนี่ยแหละ อันเนี้ยเราซื้อเป็นเซตมานะคะ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยัก ๆ แกเห็นตรงตีนแมวนั้นเปล่า มันจะเป็นหยัก ๆ ไอ้ตัวที่เป็นหยัก ๆ เนี่ยเขาเอาไว้ตัดสาหร่ายเว้ย แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นแบบเรียบ ๆ เนี่ยเขาจะเอาไว้ตัดชีส ส่วนนี่นะคะก็ฉันใช้ตั้งแต่ลูกอยู่อนุบาลอะแก แม่งก็ทนชิบหายเลยนะ ไอ้ที่ตัดสาหร่ายเนี่ย อันนี้คือดีนะ เราแนะนำเลยใครแบบชอบทำเบนโตะ กดฮึบเข้าไปนะ นี่แม่งออกมา แล้วเราสามารถแบบ เขาเรียกอะไร arrange ได้อะค่ะ ไอ้ตัวตรงที่เป็นตา ตรงที่เป็นแก้ม อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถแบบ แม้กระทั่งตัวที่เป็นแก้มก้อนกลม ๆ เล็ก ๆ อะ เราก็เอามาประดิษฐ์เป็นลูกตาได้ใน ถ้าเราจะทำแบบตาเล็ก ๆ อะนะ แต่ว่าอันเนี้ยเรา ไอ้ตัวตาของตัวมัมมี่อันเนี้ยมันใหญ่ เราก็จะใช้ตัวอันที่ใหญ่ที่สุด คือต้องตัดชีสเป็นวงกลมก่อนแก แล้วค่อยเอาไปวาง มันก็จะเป็น แห่ คาวาอี้ น่ารักมากนะ แล้วก็ทำซ้ำใน loop เดิม นี่เห็นไหม ฉัน ข้าวเยอะไง ตักข้าวออก <chuckles> มันเยอะเกินไป สับเข้าไปนะ เอาข้าวออกแล้วก็จัดทรงมันอีกทีหนึ่ง ให้มันแบบว่าสวยงาม อืม ดี ดี ดีมาก ดิ ทำไปเรื่อย ๆ ลูกก็แต่งหน้าอยู่นะตอนนี้นะคะ เด็กวัยรุ่นก็ต้องแบบห่วงสวย อะ อันนี้ทำเสร็จแล้ว ฉันก็เอาพลาสติกอะวางตรงข้างล่างนิดหนึ่ง เพราะว่าอยากให้ เวลาลูกหยิบออกมากินน่ะแก ให้มันแบบว่าหยิบง่าย ๆ นึกออกเปล่า ไม่ให้มันติดตัวเบนโตะน่ะค่ะ เพราะมันเป็นข้าวปั้นไงแก ถ้าปกติแบบใส่ข้าวแล้วกินธรรมดา ก็คือใส่ไปเลย แล้วเวลากินก็คือแบบเอาตะเกียบควักกิน แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นลักษณะข้าวปั้นน่ะ มันเป็นก้อน ๆ ก็เลยต้องเอา wrap วางนิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นบรอกโคลีนะคะ เราก็เป็นซื้อแบบเป็นแช่แข็งมา ถึงเวลาก็แค่เอาไปอุ่นละลายมัน แค่เนี้ยเราก็เอามะเขือเทศลงไป ส่วนไอ้จุก ๆ ที่วางข้างบนน่ะ ก็ร้าน 100 เยนน่ะ ร้านเดียวกันกับไอ้ถ้วยนั่นแหละ ก็นี่ จัดให้สวยงาม แล้วเอาไปถ่ายรูป 1 ที หลังจากนั้นก็โชว์ให้ทุกคนดู แน่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Happy Halloween แล้วก็ไอ้ wrap ที่มันเกินมาตะกี้ เราก็ปิดตรงด้านบนนิดหนึ่ง เพราะว่า เวลาที่เราปิดฝา เราไม่อยากให้ฝามันไปโดนไอ้ตัวที่เราทำไว้ ใช่ไหม มึงนึกออกเปล่า พอแบบถ้าเราไม่ปิดอย่างเงี้ย แล้วเราเอาฝาปิดลงไปอะ แล้วลูกกูเปิดฝาออกมา แล้วลูกกะตาแม่งติดอยู่บนฝา นึกออกเปล่า มันก็ไม่ใช่ มันจะผิดคอนเซปต์ มันไม่ได้ มันไม่ได้นะ มันผิดคอนเซปต์ เราก็ปิด อันนี้ นี่กูมีทิชชู่เว้ย ที่แบบ เออ เดี๋ยวมันเข้าธีม มันเข้าธีม ทำอะไรต้องไปให้สุด อย่าหยุดนะคะ ความเป็น Content Creator ของเราที่ขี้เกียจจะทำด้วยนะคะ แต่เราก็ยังทำต่อไป เพราะไม่เหลืออะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค ยัดใส่กล่อง แกดูถุงฉันดิ น่ารักเปล่า ฉันซื้อให้ลูก ถุงโมฟุซัง ฉันเป็นทาสแมว ฉันชอบแมว ซื้อชิบหายเลยไอ้คาแรกเตอร์เนี้ย แม่งก็ขยันออกกู๊ด กูซื้อตามไม่ทัน เอารูดปื๊ด รูดปื๊ดนะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชม เราก็มาผูกโบกันนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เอาให้ลูกสาวสุดที่รักของฉันนั้น เอาไปโรงเรียน ขอบคุณที่ติดตามชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด follow กด Subscribe กดทุกอย่างนะคะ ยกเว้นกด dislike นะ ไปแล้ว ขอบคุณมากมาย เม้าท์มอย เม้าท์มอย และวรรณภพ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ